กินหยังอะลูก หืม พุ่นน่ะ ฟุกุ ช็อกโกแลตอยู่นี่ครับ ช็อกโกแลตอยู่นี่ กินไหม โอ้โห ไม่กินหรอก ไม่กิน อันนี้มันกินไม่ได้ No, no อ่ะ No, no มันกินไม่ได้ เอาไป เอาชินคังเซ็นเล่นแล้ว ชินคังเซ็น ไปเล่นชินคังเซ็นนะ 54 แล้ว บ่าย 2 54 แล้ว มาใส่กางเกงลูกเร็ว มาใส่กางเกงก่อนมา มาเร็ว มาใส่กางเกงก่อน ว้าว เด้งดึง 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 อะ เด้งดึง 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 <laughs> มา มาพับแขนขึ้นไปเร็ว ไม่อยากเอาขึ้นแต่โอเค โอเคค่ะนะ แซ่บบ่ อู้ หมดแล้ว อ่ะ กินน้ำครับ ครับ มา ไว้นี่ โอ้ กินน้ำก่อนลูก กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน อีก 5 นาทีค่ะ อีก 5 นาที เครื่องก็จะลงแล้วนะคะ อีก 5 นาที เครื่องเราก็จะลงแล้ว ผู้โดยสาร เตรียมตัวได้แล้วค่ะ เครื่องจะลงแล้ว อีก 5 นาทีก็จะลงแล้วค่ะ นี่ อืม ดี
Da, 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 da.
โอ้โห คันใหญ่เลย หนูได้รถคันใหญ่เลยเหรอลูก เอามาใส่กางเกงก่อนครับ เอาเร็วๆเอาใส่กางเกงก่อนเร็วๆเร็วๆใส่กางเกงก่อนอุ้ยพ่อใหญ่เทพจะเห็นจูน้อยลูกเร็วช้างน้อยช้างน้อยจะโผล่แล้วน่ะเอาเร็วๆเร็วๆลุกขึ้นลุกลุกขึ้นยืนตรงอ่ะใส่กางเกงก่อนครับโอ้โอ้ใส่กางเกงก่อนลูกใส่กางเกงโอ้ยอ่ะอ่ะเอาใส่ดีๆครับ ใส่ดีๆเดี๋ยวเอ้ยอืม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 คนน้อยของเราสุดหล่อของเราอยู่ทางนี้ครับอืมอืมโอ้โหเล่นรถไปเลย โอ้โห โอ้โหอือหือดูสุดหล่อของเราครับ สุดหล่อของเราอยู่ทาง